เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายดีเกมบริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับซื้อไอดีราคาร้อนพร้อมจบราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับเพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น คนขึ้นไปเพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire
Chegou a hora, solta o som.
Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน้องๆขอมาพี่จัดให้นั่นเองนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์นะครับผมนะส่อง ไอดี Free Fire ที่โหดที่สุดในประเทศไทยนะครับแต้มเยอะที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปส่อง ยู ไอ ดี คนโหดนั่นเองนะว่าจะเป็นใครนะครับผม top หนึ่งในประเทศไทยนะบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับสุดจัดแน่นอนก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมไปกดติดตามเพจพี่ด้วยนะพี่ stream test clan ทุกวันนะครับแจกเพชรทุกวันนะเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยชื่อเพจว่า brees channel ชื่อเหมือน YouTube เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจพี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็คลิปนี้นะครับถ้าครบ ห้าพัน ไลค์ภายในหนึ่งวันพี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆสองรางวัลกันไปฟรีๆเลยใครอยากได้บัตร Garena ฟรีๆอย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์แรกนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยถ้าถึง ห้าพัน ไลค์พี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆกันเลยนะครับผมมาโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่พามาดูส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่กันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับน่าจะมีอะไรนะเออพี่ลืมแนะนำกิจกรรมนี้นะครับผมน่าจะนานแล้วแหละแต่ว่า พี่ยังไม่ลองสุ่มดูเลยนะครับพี่มีอยู่สามใบสำหรับกิจกรรม ตู้นะครับตู้สุ่มหินแปลงร่างในตู้สุ่ม อีโวนั่นเองนี่เลยเป็นชุดนี้นะครับผมนะพี่ลืมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอใช้ตั๋วก่อนเลยแล้วกันนะครับไม่มีสามใบนะครับปึ๊บ เฮ้ย ได้เลยอ่ะ เฮ้ยง่ายเกินใบเดียวนะนะ ใบเดียวนะนะ โอเคใครหมดกี่เพชรหรือหมดตั๋วกี่ใบอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเฮ้ยพี่สุ่มทีเดียวออกเฉยนะโคตรคุ้มเย็ดเคนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมที่เข้ามาใหม่อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็น skin ปืนลูกซองนั่นเอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นั่นเองเป็นลูกซองเขียวนั่นเองอยู่ในส่วนตู้สุ่มกาชาห้าเหรียญนั่นเองนะครับใครที่หมดกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับรีวิว ยู ไอ ดี คนที่โหดที่สุดในประเทศไทยตึงที่สุดนั่นเองนะครับแต้มเยอะที่สุดคือใครเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี ห้าร้อย บาทฟรีเลยนะครับโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับแล้วก็กดล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เราต้องมีเครดิตกันก่อนถึงได้รับ ห้าร้อย บาทในฟรีนั่นเองแล้วก็ให้เราโอนมาเลยไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม เองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไป ตามงบน้องเลยแต่พี่นำคือเติมห้าร้อยบาทเข้าไปเราจะได้ฟรีห้าร้อยบาทฟรีเลยนะครับพอโอนเสร็จไซเบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับเห็นไหมพี่เติมไปห้าร้อยบาทก็คือจะรับห้าร้อยบาทฟรีนั่นเองนะครับผมจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมทีนี้ใครที่อยากได้ ไอ ดี ท่าปักธงเหมือนพี่นะครับที่พี่ไปแอคในโซนฟรีสไตล์เนี่ยพี่แนะนำมาสุ่มตัวนี้เลยสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีรุ่นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดรอบละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะบอกเลยว่าโคตรสุดโคตรแรงนะครับผมนะพอเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ต้องไปบอกเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงเนี่ยเขาก็จะส่งให้ภายในห้านาทีเลยเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับห้าร้อยบาทฟรีแจกห้าร้อยเครดิตฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้นะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูคนแรกกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูคนแรกกันเลยนะครับในส่วน ยู ไอ ดี นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเปิดประเดิมด้วยนะครับผม top หนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับผมอ่ะใส่ ยู ไอ ดี ไปเลยนะครับสองแปดสามเจ็ดหนึ่งนะครับแปดสี่สองนะครับใครอยากใส่ ไปดูพร้อมพี่ก็ได้ใส่ไปพร้อมมาเลยนะครับนี่จากนั้นกดค้นหานี่มาแล้วเฮ้ย นี่ ไอ ซี Max นั่นเองนะครับเออสุดตึงมาเรากดเข้าไปดูเลยมาดูประวัติเขาเลยนะครับผมนี่นะครับอ่านี่แต่งตัวแบบนี้เลย top หนึ่งในประเทศไทยนะครับผม แต้มดูแต้มเขาก่อนครับผม เจ็ดหมื่นสามพันแปดสิบสาม ครับผมเฮ้ยเวอร์จัด เวอร์จัดจัดนะครับผมเออ เลเวลเจ็ดสิบห้าครับผม ยู ไอ ดี สองแปดสามเจ็ดหนึ่งแปดสี่สองนะครับผมใครอยาก add เพื่อนก็สามารถ add เข้าไปได้เลยถ้าเพื่อนไม่เต็มนะครับคนกดไลค์ สองหมื่นสองพันสี่สิบเก้า คนนั่นเองนะครับผมนะตามนี้เลยนะครับส่วน Edit Part นะครับก็ตามนี้นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยได้เติมนะครับส่วน สี่ วี สี่ นะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมส่วนมากจะเล่นอ่าเล่นเป็นจัดลำดับนี่เลยนะครับผมฤดูกาลที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับผมนะอ่าส่วนภาพรวมการแข่งขันการเล่นต่างๆนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับผมอ่า โหมดทั่วไปนะครับนี่นะครับผมจัดลำดับนี่เรามาดูโหมดโซโล่กันก่อนนะครับโซโล่เป็นไงบ้างนะครับโอ้โหยิงหัวแปดสิบเอ็ดนะครับผมนะแล้วก็ อัตราการยิงหัว สามสิบหกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับโอ้โหเอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดนะครับแล้วก็โหมดคู่พี่จะไม่ดูนะครับอ่ะนะครับอ่าขอเป็นทีมแล้วกันนะครับทีมก็อัตราการยิงหัวนะครับ สี่จุดสี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับยิงหัว แปดพันสองร้อยสามสิบสาม หัวเลยโอ้โหตึงจัดตึงจัดโอ้โห นะครับอ่ะเดี๋ยวดูโหมดคู่ด้วยก็ได้อ่ะนี่เลยนะครับโหมดคู่คืออัตราการยิงหัวสามสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ยิงหัวไปสองร้อยสามสิบเจ็ดนั่นเองนะครับโอ้โหตึงเหมือนกันนะเนี่ยโคตรตึงเลยนะเออ เฮ้ยเอาเรื่องนะครับเอาโคตรเอาเรื่องนะครับผมสำหรับอ่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับนี่นะครับผม ไอ ซี Max นั่นเองนะครับผมนะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูคนต่อไปกันบ้างนะครับคนต่อไปเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอ พิมพ์ไปก่อนนี่นี่สองห้าแปดศูนย์เป็นใครไปไม่ได้ครับผมนี่ พี่ทาฟ้านี่ลงอ่างเฮ้ยเฮ้ยกดเข้าไปดูเลยปึ๊บ โอ้โหแต้มห้าหมื่นสามโคตรตึงโคตรตึงดู โอ้โห สี่วีสี่เขาก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ว่า ส่วนมากจะเล่นเป็นโหมดจัดลำดับนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับโอ้โห ยู ดี ก็หนึ่งสามสามหกศูนย์สองห้าแปดศูนย์นะครับคนกดไลค์ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คนนั่นเองนะครับเลเวลเจ็ดสิบหกนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูประเด็นสำคัญที่ภาพรวมกันดีกว่านะครับผมนี่เลยนะครับจัดลำดับนี่ดูจัดลำดับโซโล่ก่อนโซโล่นะครับผมยิงหัวนะครับผม สี่สิบสองจุดสามแปด นะครับยิงหัวไปสองร้อยแปดสิบเอ็ดนั่นเองนะครับเฮ้ยเอาจัดเอาเรื่องอันเนี้ยดูเปอร์เซ็นต์ยิงหัวดินะครับแล้วก็โหมดทีมนะครับทีมเนี่ยก็จะเป็น อัตราการยิงหัวนะครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสาม นะครับผมยิงหัวไป สี่พันห้าร้อย สี่ หัวเฮ้ยเอาเรื่องโคตรเอาเรื่องบอกเลยเอาเรื่องจัดนะครับเอาเรื่องจัดนะครับแล้วก็โหมดคู่นะครับก็จะ ยิงหัว สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็ยิงหัวไปสามเอ้ย หนึ่งพันสาม หัวนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับ ยู ดี พี่ลาฟานะครับสามารถแอดไปดูได้เลยนะครับบอกเลยว่าโหดจัดระดับประเทศแน่นอนสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับส่วนคนสุดท้ายที่นำมาให้ดูกันก็คือเป็น พี่คนนี้เลยนะครับ สองหนึ่งห้าสามเจ็ดห้าสี่สองสาม นะครับนี่เฮ้ยนี่แค่ไหนครับผมนี่ พี เอส โจโจ เก้าสี่ตัวนั่นเองนะครับเรามาดูประวัติกันเลยนะครับแต้มอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง แต้มเฮ้ยเอาจัด นะครับ ยู ดี สองหนึ่งห้าสามเจ็ดห้าสี่ สองสาม นะครับเอ้ยห้าสี่สองสามนะครับเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดคนกดไลค์ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คนนะครับส่วน Edit Part ก็ตามนี้เลยนะครับผม ซี วี ซี ก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะครับผมนะ ทีนี้พี่จะพามาดูภาพรวมกันเป็นยังไงนะครับผมภาพรวมก็คือเดี๋ยวพี่พามาดูโหมดจัดลำดับนะครับนี่โซโล่เป็นไงโซโล่ยิงหัวอัตราการยิงหัว ยี่สิบแปดจุดสองหนึ่ง ครับยิงหัวไป สามสิบสาม นะครับสำหรับโหมดโซโล่นะครับแล้วก็โหมดคู่นะครับโหมดคู่อัตราการยิงหัว ยี่สิบแปดจุดสามเก้า นะครับผมยิงหัวไป สามร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับสุดจัดแน่นอนนะครับส่วนโหมดทีมนะครับโหมดทีมก็เดือดเหมือนกันนะครับโหมดทีมนะครับอัตราการยิงหัว สามสิบสี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับยิงหัวไปทั้งหมด หกพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ หัวโอ้โหตึงจัด ตึงจัดมากๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ การรีวิว ยู อี ดี คนโหดสามคนต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับตึงสุดในประเทศไทยเลยนะครับตอนนี้ระดับหนึ่งก็คือเดี๋ยวพี่พามาดูตรงนี้นะครับใครที่อยากดูอันดับนะครับก็คือเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็อันดับปุ๊บภูมิภาคนี่เลยนะครับอันดับหนึ่งก็จะเป็นพี่ icmac นะครับอันดับที่สองก็จะเป็นโจโจ้นะครับผมนะอันดับที่สามก็จะเป็นพี่ราฟาลงอ่างนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโหดจะจัดทีนี้ใครที่มี ยู อี ดี แปลกๆอยากให้พี่รีวิว ยู ไอ ดี แบบไหนนะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเห็นน้องๆชอบคอนเทนต์แบบนี้พี่จัดให้นะครับส่วนเย็นนี้จะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมนะครับพี่ stream ทางเพจ brees channel ด้วยอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับสวัสดีครับ